สองปีก่อนหน้านี้ เขาและเธอเคยทำให้หนุ่มๆและสาวๆอยากสละโสดกันทั้งประเทศ หนึ่งปีต่อมาเขาและเธอทำให้คนที่ไม่รู้จักกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากรู้จัก และ สิบเก้า มกราคมนี้
เราเลิกกันเถอะ
เขาและเธอ จะทำให้คุณขำจนเออเร่อและหัวเราะเวอร์จนใครๆก็คิดว่าบ้า
หาอะไรทำแก้ง่วงกันไหม
หมายถึงอย่างนี้ใช่ไหม
ATM เออรักเออเร่อ
ทิชชู่เหรออย่าเคลี้ยงมามันเจ็บมันเจ็บ
รักกันเวอร์กัดกันจนเออเร่อ สิบเก้า มกราคมนี้